พ่อกินขนมดื่มนมตอนเช้าค่ะเออตาโตทำตาโตทำตาโตหล่อเชียวขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะขอทุกท่านมีความสุขคงเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเงเรื่อยๆค่ะพ่อดื่มนมกินขนมตอนเช้านะคะกินขนมดื่มนมตอนเช้าขอบคุณมากเลยหมอเนี่ะยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้นครสีธรรมราช เ่าจทีุ่ภนมเจอหลวพังาแขว่รจ่ะเป็นเ็นที่สุดประจายอใเลอาค่ะขบอย่างกรณีที่สมุทรสาครกาบปรับราคาบ้กกระตุ้นการจับแต่ไม่มีแรงรับรองพอเยอะเ่ยคือแก้กระตุ้นส่วนนี้ความเห็นที่น่าสนใจก็ไงว่าอกรณีปล่อยมลาใต้ปากระพงเข้าไปเนี่ย ข้อท on uh. ี่หนึ่งไวขนาดสี่นิ้วใช่ไหมค่ะอับสกะพงมันกินได้เฉพาะตาหมอข้างดำันเลยวข้อที่หนึ่งข้อที่สองาหมอข้างดำมันกินข้าวโมงละค้างยี่สิบสิบชั่วโมงอบปอบขแล้วมันใช้เวลายี่สิบสองวันเดี๋ยวก็อูกเดี๋ยวก็อกลูกเนืออับักะพองเนี่ยกินครั้งันงอยู่ไปสามสี่วันแล้วจะไปทันมันไหมเจ็ดเวยกาเจ็ดวันที่แล้วทานี้ด็กลับก่ะ เนัสนำสนโดยวิตาเดยวิตามินวอเตอร์หวใเย่คุณดีทุกวันนาา้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่งชิวไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิตรสชาติเป็นโรกาสิดทั้งเศ็ดลล่าพารายาม่คธาติรสชาติพาราชิมอความมีกล่าอันทะเที่ฉลาดกว่าเชยาเว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลายกาแฟบีเเว่นดีเข้มดชื่นเย่ายอ ิตมินซีน้ตาลบริฟัน100%ทำทุกหยดสดชื่อทุกผิวฉันชื่อเม่มีคอามมุ่งม,มันของเขาให้คิว One Plus 100หยดที่มีซิไบโอติกเอ็กซสิทเฉพาะและอยิอ่ตั้งแ่1 2ขับผ่า เรือเริ่มมีเสีนสงขับาส่งผลมากกว่าที่คิดไทยมัดลมมีโัยาเสพย์สิ่งตีน600มีลลิกรัมล,ลายใส่หาอย่างงีายเพื่อสภาพและกลองจากเยื่อะมันสำหรับผู้หใหญ่แะดก

ใอ้ขัดจงงี้ใ่ไหแต่้แบบี้เป็นไ่ลทำไมที่หมอกจะได้สนใจเลเพราะว่าตอนอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณหมอกับน้องเอิร์นอาู่ที่ตัวกันน้องเอิร์น่ายะไี้หรอแล้วคุณหมอคิดว่าคุณไม่มีภาษาไทยแล้วเอิรได้บอกไหมตเราอยู่ด้วยกันในไทยอะไรบอกค่ะบอกว่าเป็นเล่อนไ ยาเกียงคั้งยาเพียงครั้งาเพียครั้งยาเรียครั้งยาเพียครังคีาถือนวดเมื่อเนือให้ตัดยอบหลังออกกำลังายหรือเล่นกีฬาให้ยาเพียาบอมมีเดินปมาิกล พิเศษแห่งประเทศไทยกรซูข้ามนาคมเปิดให้บริการด่านเอกข้า่ามทางพิเศษเป็นที่หนึ่งทางพิเศษเฉลิมพระนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีนโยบายสุดเชษ่ยเหล่าคุสุดทั่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดโดยนอไดการโดยทางจับกลมยุติยุจับที่ความด่วนหรือแม่ถ้าเระท้องบอกว่าสุย